ครับมาดูอีกเทคนิคนะครับในการก่อไฟนะครับนี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการก่อไฟครับ ฉีดน้ำมัน นี่ครับฉีดลงไป เอารูไปทางไหน โอเค ครับมาดูอีกเทคนิคนะครับในการก่อไฟนะครับนี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการก่อไฟครับ ฉีดน้ำมัน นี่ครับฉีดลงไป เอารูไปทางไหน โอเค ไปเช็คนะครับไปเช็คดอก60 บาทนะ10 บาทนะเดี๋ยวนี้ โอเคครับ ใส่ชิ้นเล็กๆลงไป